ดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้ว เราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เช้าวันจันทร์ พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันดอนทอยพี่น้อง อำเภออากาศ จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่งบรรยากาศตลาด พาสอบถามราคาอันงัวพี่น้อง ว่าช่วงนี้ฝนก็เซาแล้วล่ะพี่น้อง อากาศบรรยากาศดีแล้ว ถ้ากันมาซื้องัวซื้อควายก็สอบถามเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ คุยกับเจ้าของงัวเจ้าของควายดีๆเด้อ สอบถามเบิ่งคักๆ เอาเบอร์กันไว้ สัญญากันไว้ให้ดีพี่น้อง บางเทื่ออันมันมีปัญหาก็ได้คืนกันพี่น้อง บางเทื่อขาทกขาถอนเป็นหมันก็มีเด้ บางเทื่อก็ได้ เฮาต้องคุยกันคักๆ ตกลงกันดีๆ ว่าคืนได้บ่ เอาเบอร์โทรกันไว้พี่น้อง ก็เวลามันมีปัญหามากก็ยังโทรคุยกันอีกเทื่อหนึ่ง สัญญากันแต่ก่อนทันได้จ่ายเงินพี่น้อง บัดจ่ายเงินแล้ว แล้วเขาเจ้าบ่ไปทางใหม่เด้ เฮาต้องสัญญาคักๆ เพราะว่าเงินมันหายาก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ งัวแดงเขาเจ้าเรื่องห่มเบิ่งหลายพี่น้อง ประกันเพิ่นต่อรองกันอยู่ งัวน้อยพี่น้อง งัวน้อย งัวไทย
ครับ แม่ลูกนะนี่
แม่ลูกเนาะ
เอ้า ตาย กูลืมเบิ่งหมอนี้
แม่ลูก งัวไทย งัวไทยพี่น้อง
ครับ งัวไทย
ลูกแม่อย่างดี
ลูกแม่อย่างดี
ลูกแม่ เท่าใดราคาเพิ่น
อยาก 19 นะครับ เดี๋ยวผมว่า 20,000
19,000 เนาะ
ครับ
แม่ลูก แม่ม่านอีกก็ไป
แม่มันยังท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่าง
งัวลูกแรกเด้อ
งัวลูกแรกเนาะ ลูกแม่ลูกแรก ราคา 19,000 พี่น้อง
เก้า
ราคายังต่อได้อีกอยู่ มาจักตัวละบ่นี่
แต่ว่าสองตัว
ได้โคมนี่เนาะ ของห้อยศักดิ์หนองบัวแดงพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
080
080
769
769
3040
3040 มาพี่น้องมา
ลูกแรกนะครับเด้อ
งัวลูกแรกเพิ่นว่า 19 พี่น้อง ราคาเพิ่นว่า 19 ต่อรองเอาพี่น้อง รูปหล่อพ่อพันธุ์ ลูกบางหยังล่ะ
ลูกบัก KF ครับ
ลูก KF68 พี่น้อง มีเอกสารบ่
บ่ครับ อยู่บ้านผม
อยู่บ้านเนาะ บ่ได้เอามานำเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าบัก KF อายุได้หลายจักปีแล้ว
ส้น 2 ปีพอดีครับ
โอ้ สองแล้วเนาะ สมเป็นไปนี่ฮะ
ยังมองมั่งครับ
ยังน้อยอยู่เนาะ
เกี่ยวเขา
เกี่ยวเขานี่สม สูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
150 ครับ
เพิ่นว่าสูง 150 KF68 ว่าติ
ครับผม
ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ล่ะ
โล 36 เลยครับ
ราคา 36,000 เนาะ
จักต่อได้จักหน่อยอยู่ครับ
ราคาเพิ่นว่าต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าของเสแดงเนาะ
ครับผม
เสแดงพรเจริญนี่เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
080
080
005
005
2289 ครับ
2289 พี่น้อง
ยังเหลืออีกโคมหนึ่งครับ มา มา
เสแดงพรเจริญพี่น้อง มีพ่อพันธุ์อยู่ เพิ่นว่ามีอีกแม่หนึ่งแม่ลูก แม่ลูก ลูกแรกบ่หรือลูกสองแล้ว
ลูกแรกครับ
เพิ่นว่าลูกสองเนาะ
ครับ
ลูกเคเพื่อนเนาะ
ครับผม
โอ้แม่มันนี่สูงเท่าไหร่มา
แม่มันนี่40กว่าอยู่ครับ
104เนาะนมดีพี่น้องเต้านมงามดีอยู่ เต้านมงาม ความสูง104ลูกแรก
ลูกแรกครับ
ลูกเคเอฟ
โอเคครับ
นี่พี่น้องโอ้ลูกหนังเต้าผูเนาะ เป็นลูกตัวผู้พี่น้อง ราคาเท่าไหร่ราคาเพิ่นเปิดไป
48
40
48
โอ้48,000พี่น้อง48,000ลูกเคเอฟลูกตัวที่สองเนาะ แม่ท้องว่างฮะ
ลูกแรกครับ
โอ้ลูกแรกบ่โอ้ลูกแรกพี่น้องราคา48,000ต่อรองได้
ต่อรองได้
ส่งบ่นี่
ฮะ
ส่งบ่
ใกล้ส่งครับ
โอ้ใกล้ส่ง
คุยกันอีกทีนึง
ไก่หันคุยกันราคารถเนาะ
ครับผม
ห้องสีแดงพี่น้องราคา48,000ราคาต่อรองได้เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
080
080
05
005
2289ครับ
2289เด้อพี่น้องเด้อ
ของถือครับ
ของถือของถือเพิ่นว่าผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง แม่ลูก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 พี่น้อง ลูกจักตัวเหรอ
เพราะนี่ตัวที่สาม
โอ้ตัวสามลูกแม่เนาะ
ลูกแม่
ลูกแม่ แม่เพิ่นนี่สมไหมไป
แม่สวมแล้ว
แม่สมได้2 เดือนแล้วพี่น้องสูงเท่าไหร่คือแม่เพิ่นนี่
แม่มันสูงประมาณ140
104เนาะนี่พี่น้อง ราคาเท่าไหร่ราคาเพิ่น
ราคา5,035ครับ
5,000หมายถึงเศร้า
สาม
โอ้สามลักสามพี่น้อง ลูกแม่เนาะราคา35ราคาต่อได้อันแม่นี่ดิ
แม่นี่ของผู้ใดวุ
บ่เป็นของเฮาเนาะของเฮาจักตัวดิ
เอามาคู่คมเดียว
โอ้คมเดียวเนาะห้อยไผ่เด้เนาะ
ครับ
ห้อยไผ่ทั้งวานอนบ่หรือบ้านไหน
คำตะกร้า
คำตะกร้าเบอร์โทรติดต่อเบอร์
084
084
016
016
9133
9133เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจละโทรมาเลยลูกแม่อย่างดีพี่น้องนี่ โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาราคานี่ส่งพร้อมส่งเนาะ
ว่าถ้าบ่เกิน100 โล
บ่เกิน100 โลเพิ่นส่งให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเพิ่นว่ามีแม่นางแม่สาวหน่อยเนาะสาวหน่อยพี่น้องหูมาเหย้าแท้
นี่มันพันมันเนาะ
โอ้พันหูเนาะสายหู <laughs> สายหูพี่น้องหูยาวจักหน่อยให้ผู้ใดมักสายหูเนาะจักบาทละราคาเพิ่น
15,500
โอ้15,500เนาะแพงเนาะหูเนาะ
ต่อได้อยู่ครับ
โอ้ยังต่อได้เนาะส่งบ่ล่ะนี่
ส่งอยู่ครับ
ส่งกันมาคุยกันพี่น้องแข้งดำย่างดีเพิ่นได้พี่น้องสายหู ง่วงงามเพิ่นว่าราคา15,000ครับ500อีกบ่ราคาต่อรองได้เนาะห้อยหยังล่ะซื้อ
หอยดอง
ห้อยดองทั้งในบ้านเฮา
เดี๋ยวกุหลาบเดี๋ยวเขาเที่ยง
พาอุเทนเนาะเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
061
061
740
740
2488
2488เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักสายหูโทรมาโหลดพี่น้อง
มันงามนี่งวดตัวนี้เขาซื้อมาจากฟาร์มหมดเลยมันหยอดซื้อผมบอกว่าซื้อเอามา
เนาะ มันเป็นงัวพระงัวงามเนาะแต่ว่าคนเลี้ยงบ่ค่อยดีมันหลุดออกมาสีซื่อหูมันงามอยู่
มันแดงหมดเลย
หูยาวแดงแข้งแดงแข้งดำอย่างดีพี่น้อง อันนี้เล่ จักบาทอะเล่นี่
จะได้16,500 ค่ะ
โอ้ 16,000พี่น้อง
เอองัวแม่งัวแม่สาว
งัวแม่บ่นี่
เออแม่นางน้อย
โอ้แม่นางนี่พี่น้องแม่นาง แม่นางแม่นาง
นี่เด้นี่เด้ตีนนี่เด้
เพิ่น
เรียบไปอยู่นี่เด้
ราคา16,500ราคาต่อรองได้เนาะ
ได้ค่ะ
ของห้อยต้อมบ่
ค่ะ
เบอร์โทรเขาเบอร์ 062
313
313
0428
ยังก็ โอ้ 0428พี่น้องเด้อ
0428 คู่นั้นกับแม่เด้อค่ะคู่นั้น23 500 แม่ค่ะ
อันนั้นบ่ สองตัวนะบ่
จ้า
สองตัวนะ23
23 500
นี่พี่น้องเพิ่นว่าสองตัวนี่23,500เพิ่นว่านี่พี่น้อง23,500เป็นแม่เด้อพี่น้องเป็นแม่นี่กับแม่ให้กัน นี่23,500เพิ่นว่าสองตัวนี่สนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เพิ่นว่างัวเลี้ยงพี่น้อง
แม่สมได้เดือนหนึงเลย
โอ้แม่สมได้เดือนแล้ว
คันบ่ขึ้นก็แสดงว่า
เนาะลูกเถิกหรือลูกแม่ล่ะ
ลูกเถิกอย่างดี
ลูกเถิกอย่างดีลูกหลอด นี่พี่น้องโอ้ลูกใหญ่ตัวนี้ ปล่อยลูกใหญ่เติบแล้วนี่ แม่ลูกลูกแรกบ่
ว่าลูกสองขนาด
โอ้เพิ่นว่างัวลูกสองสูงเท่าไหร่ความสูง
135แล้วแม่
เพิ่นว่า135ลูกผู้พี่น้องแม่นี่สมแล้วเนาะ
แม่สมได้เดือนกว่าแล้ว
เพิ่นว่าแม่นี่สมได้เดือนกว่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
สมหลอดสมเล่เด้
สมเล่ไว้เนาะ
แม่นใบ
สมเล่ไว้พี่น้องเป็นงัวไทยใหญ่ นี่พี่น้อง
มันแพง
ราคา45,000ราคาต่อรองได้พร้อมส่ง ส่งจักโลเหรอ
คันบ่ไก่ก็ส่งอยู่จะเกิน50โลอยู่แล้วก็ได้
50โลเนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่ารถบ่ดีว่าซั่นส่ง50โลราคา45มาต่อเอาห้อยซ้วย เบอร์โทรติดต่อเบอร์
082ขนาด
082
157
157
8559
8559ด้วยพี่น้องเด้อ
แข็งเมืองไทยลูกมัน
ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้องแข้งดี ลูกดีพี่น้องลูกตัวผู้
หางเมืองไทย
แต่ว่าตัวแม่มันนี่อัน เพิ่นว่าสมไปแล้วเรียบร้อยพี่น้องทายใหญ่พี่น้อง ทายใหญ่เหลี่ยมดี
นี่เด้เจ้าของเราก็ได้
บ่ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง
ว่าบ่ สมได้เดือน
เพิ่นว่าสมไปแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเล่พี่น้องลูกเป็นเล่บ่ เล่เนาะ
แม่เป็นเล่ลูกเป็นบะมัน
โอ้แม่เล่แม่เล่นี่พี่น้อง ลูกแรกเพิ่นบ่ โอ้ลูกมึนพี่น้องคุณไปแล้ว ลูกแม่ยังดีพี่น้อง ลูกมันไปจากแม่แล้ว ราคาเท่าไหร่ล่ะหัวหน้านี่
40,000ครับ
โอ้ราคา40,000เป็นงัวเล่พี่น้อง ลูกมันนั่นเป็นสีแดง แต่มันหันมึนลูกมันน่ะมันแล่นหนีไปหาหยอกหมู่อยู่ นี่นี่นี่ นี่พี่น้องลูกมันนี่ ลูกเป็นลูกกันบราห์มันอยู่ มันเล่ แม่ลูก ลูกแม่ลูกแรก
ครับผม
ลูกแรกพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก็ ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับ คุยกันได้อยู่
ห้อยหยังเนาะ
ห้อยนเรศ
นเรศ เบอร์โทรติดต่อเบอร์
087
087
237
237
7022
7022
ผมนี่ก็แม่น
นี่เนาะ ครบนี่จักบาทนี่
ผมนี่ลูกแม่ 35,000 ครับ
ลูกแม่พี่น้อง 35 เนาะ ราคาต่อรองได้พร้อมส่งบ่นี่
ครับ คุยกันได้
คุยกันเนาะ เป็นลูกแรกบ่
นี่ลูกสองแล้ว
ลูกสอง ลูกสองพี่น้อง ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่หนึ่ง นี่โคมหนึ่งพี่น้อง อันนี้แม่นี่ก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ ลูกมันนี่พี่น้อง นี่ลูกเพิ่น ลูกมันแดงๆ นี่แหละ ราคาต่อรองเอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง ลูกรอพี่น้อง เป็นงัวแม่ลูก
แดงจึ่งครึ่ง
แดงแม่แดงก็แดงก็แม่เนาะ
แดงจึ่งครึ่ง
แดงจึ่งครึ่งเพิ่นว่า จักบาทอะราคาเพิ่น 38,000 พี่น้อง ลูกผู้ ลูกผู้ เพิ่นว่าราคา 38,000 ราคาต่อได้เนาะ
จ้า
ต่อรองเอา ลูกตัวแรกบ่
สิบ่สอง
ลูกสองแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นว่าลูกสองแล้วล่ะพี่น้อง ราคา 38
จ้า
ของห้อยน้ำ
จ้า
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
084 ค่ะ
084
797
797
4494
4494 ห้อยน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วอยากได้งัวเลี้ยงแล้วโทรมา
ได้ยินเพิ่นว่าจะได้เครื่อง
บ่
อยู่บ้านนาดอกไม้
บ้านนาดอกไม้บ่ พี่น้องมา โทรมาเลยพี่น้อง งัวงาม แม่นางบ่ตา ราคา 23 มาจากตัวละตาหมดนี่ ใส่อีกตัวหนึ่ง ราคาเท่าไหร่ซุ่มนี่
ตัวนี้ 25,000
โอ้ 25,500 แม่นี่เนาะ แม่พุ่นเด้
27
27 27 พี่น้อง แม่นี่ 27 ราคา 27,000 อันนี้ 23 23,500 บ่ตา
500 เท่าไหร่
แม่นบ่ 23 บ่
ครับ 23,500
23,500 เพิ่นว่า ราคาต่อรองได้เนาะ
ได้อยู่
ต่อรองได้พี่น้อง สามแม่เด้อพี่น้องเด้อ มีแต่แม่งามๆ ของพ่อใหญ่หยังเหรอฮะ ใหญ่หยังของซื้อเฮา
ใหญ่ลัก
พ่อใหญ่ลักเนาะ มีเบอร์บ่
มีเบอร์อยู่
เบอร์พ่อใหญ่ว่าจังใด
086
086
88
88
31254
31254 ใหญ่ลักเนาะ ผู้ใดสนใจโทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวนี่แม่นางพี่น้อง แม่นางแม่สาวงามๆ เลย มาต่อรองเอาพี่น้อง
ทุย
ห้อยทุยจักบาทละห้อยทุยนี่
ทุยเอ้ย มาสัมภาษณ์เลยทุย
แม่นางเจ้าจักบาท ห้อยทุยจักตัวของเฮาหลายอยู่บ่ มาหลายบ่ ห้าตัว
ครับผม
โอ้ อันนี้ก็แม่นบ่นี่
ครับผม
โอ้ มันมีลูกบ่นี่ แม่สาวบ่
ครับ เพราะว่าเขาเชิงมาแล้วผมบ่จักดอก
โอ้ บ่ฮู้เนาะ แต่ว่ามันเอาแบบท้องว่างแล้วเนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ล่ะแม่มันนี่
โอ้โห เด้อ มันสิบ่ 103 กว่า
103 กว่า มันเกือบ 4 เนาะ จักบาทราคาเพิ่น
ตัวนี้ 26 ครับ
26 อันแม่นี่ม่านบ่นี่
บ่ แม่นางเบิดเด้
โอ้ แม่นางเนาะ ครับ ท้องอ่างๆ พี่น้อง เท่าไหร่ราคาเพิ่นนี่
นี่ 38
38 แม่นางพี่น้อง ราคา 38 ราคาต่อได้
ครับ
อันแม่เนี่ย 32 นี่พี่น้อง มีแต่ตัวแดงๆ งามๆ 32 ใส่อีกสองตัว
หุ้นครับ ตัวหุ้นเลยล่ะ
โอ้ นี่เนาะ อันนี้ 32 อันนี้ 38
ครับ 29,500
ตัวนี้ตัวเหลืองนี่พี่น้องนี่ ตัวเหลืองนี่ ออกจากทรงเหลืองๆ อย่างน้อยนี่ 29,500 บาททีนี่ แม่นางเบิดเนาะ
ครับ
เป็นงัวงามเลยพี่น้อง แม่นาง
ตัวนี้ 30,000
อันนี้ก็ 30,000 แต่แม่สาวคือกัน
ครับผม
แม่สาวพี่น้อง สูงเท่าใดเท่านั้นความสูง
โอ้ย มันเกือบ 104
เกือบ 104 เนาะ ราคาเท่าไหร่ก็
30,000
ราคา 30,000 ของห้อยทุยพี่น้อง
ครับ
สนใจ
ต่อรองได้บ่ทุกตัว
ต่อรองได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์เฮาเบอร์
063
063
973
973
9039
9039 พี่น้อง เพิ่นว่าต่อได้เบิดสุดโตพี่น้อง มาต่อรองเอาพี่น้อง เพิ่นว่ามากต่อได้ แม่นเบิดเลยพี่น้อง แดงๆ งามๆ ของห้อยทุย ห้าโตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็นี่แม่หนึ่ง 38 พี่น้อง ราคาต่อรองเอา ทางไผละทงไส้นี่
ของผมครับ
โอ้ แม่ลูกกันบ่นี่
ที่เขาเจ้านำหาเมื่อวานนี่
บ่ แม่นี่บ่
เมื่อวานเอาของแสน มื้อนี้เอาของหมื่น ลูกลูกแม่ลูก
โอ้
นี่ก็แม่น
โอ้ นี่เนาะ
ครับ
ของแท้เลือด
ชุดสามครับ
ชุดสาม บ่นี่บ่
ครับ
มันเป็นแม่ลูกกันเด้เนาะ
ครับ แม่ลูก แล้วก็มีอันลูกบุญธรรมนำตัวนึง
โอ้ นี่แม่ลูกพี่น้อง พร้อมลูกบุญธรรมพร้อม
ครับ
แบบขายหมดทั้งสามนี่บ่ หรือ
ขายทั้งสามแยกก็แยกครับ
แยกก็แยก โอ้ นี่พี่น้อง อันนี้แม่ลูกกัน
ครับ
ลูกกับแม่ซ้ำกันล่ะพี่น้องนี่
ครับ
เบิ่งโดดหน้าเพิ่น
แม่เพิ่นก็อาจสิมีน้องอีกแล้ว
สูง สูงเท่าใดล่ะนี่ ความสูง
โอ้ย สิบ่เพียงหำอยู่บ่ สิได้อยู่ดอกครับ เมตร
ได้เมตรหนึ่งเนาะ
เมตรน้อยๆ อยู่
เมตรหน่อยๆ นะพี่น้อง เท่าใดล่ะราคาเพิ่น
ชุดสามนี่เปิดไป 23
โอ้ สามตัวเนาะ สามตัวในห้องไว้ 23 พี่น้อง ราคาต่อรองเอา
จังมาหารกันเอา
เออ หารกันเนาะ มันเป็นผู้เบิดบ่ลูกบ่นี่
ครับ
ผู้เบิด แม่แต่แม่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่อาจสิมีน้องหลาย
แม่นี่อาจสิมีลูกแล้วเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง สูงเมตรเดียวพี่น้อง ประมาณเมตร
23
สามตัวราคา 23,000 ราคาต่อรองได้อีกอยู่
ได้
ห้อยธงไส้
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
092
092
860
860
9601 ครับ
9601 เด้อพี่น้องเด้อ
มีของเกษตรกรอีกเด้อ
บ่มีอีกบ่เนาะ อันนี้เนาะมาพี่น้อง
แม่ลูกเล่แขวซี่
แม่เล่ แม่เล่ ลูกเล่ แม่ลูกเล่แขวซี่ ราคาเบาๆ เนาะ
ครับ
แม่ลูก ลูกจักโตแล้ว
แม่ลูกตัวแรกครับ แข้วซี่พร้อมขุน
ลูกแม่พี่น้อง เพิ่นว่าขุนได้เด้ แข้วซี่ เป็นงัวชาโลเล่พี่น้อง ราคาเท่าไหร่ล่ะ
27,000 ครับ เปิด
ราคาอยู่ที่ 27,000 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ราคาต่อรองเอา ห้อยธงไส้พี่น้อง เบอร์เมื่อกี้นี่ละ โทรมาเลยพี่น้อง ราคานี่พร้อมส่งเนาะ
พร้อมส่งครับ
พร้อมส่ง พร้อมส่งพี่น้อง ก็ไกลก็คุยกันอีกทีนึง
ครับผม
ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ